แกนหันอยู่บ่
ฮะ
ไปบ้านเขาไป
ไม่ลุงขอนแก่นเขาให้ลังยืมแล้วไงเขาขายนี่แล้วลังอะ
เพิ่นอยากได้เผิงหัวหน้า
ฮะ
เพิ่นอยากได้เผิง
ใคร
บอ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ตรงนี้ก่อน
เรียนก่อนเรียนก่อน
เดี๋ยวก่อนได้ครบไหม
ได้พึ่งบ่ได้มันจะยุ่งยาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เอา4 อันนะครับเดี๋ยวดูก่อน4 อัน แล้วคอนที่เหลือไปไหนหมดเนี่ยไปปล่อยไว้ที่พวกเปิกกินหมดแล้วเอาไม้ตีคนดูแลดารังนี่ เสียของเลยเนี่ย4 อันเอาอันตึง
อาจารย์หนูไม่รู้ว่าเป็นที่เลี้ยงผึ้ง
ที่เหลือลดออกมาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง แล้วก็ไม่ตัดปลายลวดกันเนี่ยพอเราเก็บมันก็จะยากนะได้ไหมเอาตึงๆไม่ตึงไม่เอาไม่ตึงไม่เอาเอาออกเลยครับ
นี่ยิงยา
เห็นไหม
เอามาจัดใหม่เหรอ
ทำใหม่ครับ
ไม่รู้เนี่ยใครเป็นคนทำน่ะเวลาหลังต้องทำตำหนิไว้ด้วยเนี่ย โอ้ยจะชี้ช้ำตาย
ไม่ตึงเหรอ
เอาลวดมาขึงใหม่ครับ
ไม่มันไม่ตึงก็ต้องขึงใหม่ เอาออกขึงใหม่
กี่อันนะเนี่ยกี่อัน
ว่าเราตีจัดลวดมา
เอาครีมตัดด้วยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว เมื่อกี้ ในกล่องนั้นนะมันมีลวดทั้งหมดกี่อันมันมี ไม่ในกล่องนั้นมีคอนทั้งหมดครบ10นะแล้วทีนี้ของที่เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยมีคอนกี่อัน
มี8คอน
แล้วอีก2คอนไปไหน
พวกขึ้น
เอามาเลยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ในรถผมมีแต่ผมขายอันละ500มันไส้จะได้หลังจะได้รักษาดีๆ
เก็บไปลวด
แล้วทำไมไม่รักษาไว้เล่า
ไม่รู้ว่าเป็นที่เลี้ยงผึ้ง
อีกที่หนึ่งเลยอ่ะ ยังกลัวเลยอ่ะ
แต่ผึ่งอยู่ยแต่ปวกนี่จวก
แล้วก็ยางรัดนะครับยางต้องเป็นเส้นใหญ่นะครับดูผมทำแล้วผมทำเรียบร้อยแต่คนทำให้ผมลวกๆอะไรก็ไม่รู้ ชอบทำขยุกขยุกเนี้ยเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้เนาะนี่ดูนะฮะ
สี่ชั้นแล้วโอเค
เนี่ย4 ชั้นกำลังสวยแล้วก็รัดเลยรัดอย่างนี้เนาะรัด ดูนะวิธีการรัดเนี่ยประมาณ3-4 ชั้นอย่างนี้นะ
ต้องแต่งไหมครับต้อง
เสร็จแล้วดึงอันนี้ทิ้งนะครับเนี่ยนะฉีกเลย เพราะถ้าท่านไม่ฉีกเดี๋ยวท่านจะยัดลำบากนะครับ ดูนะฮะสมมุติว่านางพญามันเดิน สมมตินางพญามันเดินไว้นั่นนะเสร็จแล้วเอานิ้วนี้แหย่ไปเลยเพื่อดัดให้มันไปยาวๆเนาะอย่างนี้เนาะทำงี้เนาะดูตัวอย่างเนาะ ไอ้พลาสติกเนี้ยถ้าไปหาซื้อที่ไหนไม่มีแล้วครับนี่ผมยกม้วนมาแล้วก็มาเย็บ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วพอนางพญาเดินทุกท่านเคาะปุ๊บเงี้ย เอาไปฉายส่องจอจนนางพญาเดินขึ้นมาแล้วท่านยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สวมอย่างนี้เบาๆนะฮะ ถ้ามันมีผึ้งมาเกาะๆอย่างเงี้ยถ้าโดนตัวผึ้งตายไปไม่เป็นไรเพราะถ้าท่านพะวงลงผึ้งไอตัวผึ้งตัวเมียเล็กๆเนี่ยนะนางพญาจะหลุด ถ้ามันไม่ยอมออกไปอ่ะมันจะเราจะบี้มันจะเยอะเราก็ยัดมันเถอะมันจะตายก็ไม่เป็นไรแต่เวลาท่านทำมันตายท่านไปจุดธูปแล้วก็กรวดน้ำให้มันเลยนะ เอาจริงผมทำประจำเลยผมทำมัทโมนะ เนี่ยเสร็จแล้วไงไหมนี่ก็เรียบร้อยแล้วทักมาวางเสร็จแล้วแล้วพอคืนที่สี่ก็จะปล่อยแล้วสวยไหมแต่ถ้ายุกยุกเนี่ยไม่เอาต้องเป็นแล้วนะเข้าใจนะ รู้ยังวิธีการห่อไงอย่างนี้เนาะแล้วถ้าไปห่อทิ้งไว้เงี้ยไม่ได้เดี๋ยวโดนน้ำผึ้งอะไรก็หลุดขาดต้องห่อใหม่เสมอ อ่ะโอเคไหม เรียบร้อยนะนี่เรียบร้อยยัง
รัดกับคอนี่เอาลวดรัดใช่ไหม เนี่ยครับ
อะไรนะยางครับยางเดี๋ยวมันจะมียางเนี่ยมียางอ่ะพี่ชัยพักยกมาเลยแล้วลังเปล่ามีเดี๋ยวพี่ชัยพักมีลังเปล่าวางล่อไหม ไอ้ลังเมื่อกี้ที่จะเอาไปอ่ะเอามาวางล้อก่อนได้ไหมอยู่ไหนเอาใส่รถเลยป่ะเอามาวางก่อนเร็วเดี๋ยวเอามาวางล่อไว้ก่อนเอามาวางล่อไว้ก่อนอันนึงเร็วไปยืมมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปหามาแป๊บนึงเร็วไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวมันจะเล่นงานคนที่อยู่ตรงนี้เอามาล่อไว้ก่อน
เป็นหยกซอยนั้นอยู่ในรถนะคะ
เอาไปเอามาวางดักมันก่อนวางเพื่ออะไรมันจะได้มันมาตามเรามาที่ไง มันจะไม่ตามมา
หลอก
ใช่หลอก
ให้มันมาอยู่ที่
หลอกครับใครที่ซื้อหมวกแล้วมีถุงมือเข้ามาในมุ้งนะผมจะสอนให้จะได้เป็น
แขนสั้นไม่มีเป็นไรไม่ได้แขนยาว
โอ้ยเสื้อแขนยาวมัน
อันนั้นไม่เป็นไรหรอกครับเถอะโอ้ย
อันนี้มุดเอาตัวนี้ไป
ไอ้คุณตายายไม่ทำคลิปตัวเองไว้แล้ว
มาทำคลิปไป กำลังสอน
story ทำไว้ ฟังนะฟังผมนะเดี๋ยว
แบดเบิร์ดแบดเบิร์ด
ฟังดีนะครับ
ผมก็หมด
กรณีอย่างนี้เราจะเซตรวงฟังดีนะ เซตรวงจากกล่องที่เราล่อผึ้งไว้แล้วไม่ได้จับจากธรรมชาติ ถ้ากล่องนี้เป็นกล่องที่เป็นกล่องมาตรฐานก็เซตรวงลงคอนนี้ได้เลยลงรังนี้ได้เลยใช้คอนมาเพิ่มแต่อันนี้เป็นกล่องที่เขาทำขึ้นมาไว้ล่อมันจะไม่มีคอนหรืออาจจะมีแต่ก็ไม่มาตรฐานเราก็ต้องเอาผึ้งจากรังนี้มาใส่ในอีกหนึ่งรัง พอเข้าใจไหมเข้าใจเนาะฉะนั้นถ้ามันเป็นรังที่เราล่ออยู่แล้วเราก็เซตจากรังนี้ก็ง่ายฉะนั้นแต่วิธีการเซตรังล่อกับเก็บน้ำผึ้งเหมือนกัน ฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็ทำเหมือนเก็บน้ำผึ้งจากรังล่อก็เหมือนกันเก็บน้ำผึ้งจากรังล่อเซตผึ้งจากรังล่อก็ทำแบบเดียวกันนั้นเราต้องตั้งรังแบบนี้พอเรายกจากตรงนี้มาแล้วต้องเอารังเปล่าไปล่อผึ้งตรงนู้นด้วยเพราะผึ้งที่บินกลับมาจะไปนุงนางกับรังโน้น ฉะนั้นมันถึงอยู่ไม่ไกลกันถ้าเราไปไกลมากๆเดี๋ยวมันจะกลับกันลำบากนะครับต้องอยู่ไม่ไกลกันเพราะสมมติเราไปทำตรงโคนมะขาม แล้วมีผึ้งที่อยู่ตรงนอกมุ้งมันจะบินกลับไม่นี่ยากมากเลย จะไม่ไกลเกินไปฟังนะเสร็จแล้วพอตั้งอย่างนี้แล้วลักษณะผึ้งมันจะสร้างรวงแนวนี้เราจะพลิกหมุนเลยอันนี้ลงไปข้างล่างและนี่ข้างบนเข้าใจเนอะอ่ะช่วยกันพลิก หนึ่งสองบิดเบาๆนะเบาๆค่อยๆนะครับ อยากจับเฉพาะฝาต้องจับทั้งลัง เอากลิ้งหนึ่งสองยกสูงแล้วพลิกยกสูงแล้วพลิกค่อยๆค่อยเบาๆเบาๆเบา เบาๆนะค่อยๆวางไว้นะครับตอนนี้รวงเขาหงายแล้ว
คือเดี๋ยวหลังเดี๋ยวรวงขาดใช่ไหม
ค่อยๆอันนี้เหมือนเป็นไปทาขี้วัวมาด้วยเหรอ ทางเหนือเนี่ยเขาจะเอาขี้วัวมายานะ
กันรั่ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คือพอเราพลิกปุ๊บเนี่ยผึ้งเขาจะหึง ไปดีนะเสร็จแล้ว พอเขาเริ่มสงบเราค่อยๆยกขึ้นแล้วยกเนี่ยต้องไม่ต้องห้ามยกทีเดียวนะครับต้องใจเย็นๆถ้าเขาหึงเราต้องหยุดนะครับ ถ้าเขาหึงแล้วท่านยังยกอีกโดนนะฮะโดนทันทีเลย นะครับจำไว้มันมีขั้นตอนนะครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ
สียังไม่ดี
ถุงมือเนี่ยท่านต้องพยายามซื้อให้ที่มันเหมาะกับท่านนะฮะ นี่ผมไปซื้อยี่ห้ออะไรมาไม่รู้มันจะหยิบยากมาก ถุงมือพอเราได้ยี่ห้อที่ถูกใจนะพยายามซื้อมาเก็บไว้เพราะมันไม่แพงแล้วไปบางสถานที่มันหาไม่มีเนี่ยผมซื้อจากทางน่านมาเนี่ยดีมากเลยแต่มันหาภาคกลางไม่มี
ยางโดยเฉพาะ
ไม่รู้เนี่ยมันดีมากอันนั้นก็น่าจะได้ไหมได้อยู่อันนั้นซื้อในร้าน DIY มา DIY ใช้ได้อยู่มีได้ประมาณ50 บาทมีแพงกว่านี้ก็มีแต่อย่างนี้มันจะดีมันยาวไงมันมีข้อ อย่าลืมนะท่านต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่เกงขายาวแล้วก็ save ตัวเองครับ save เพื่อไม่ให้ผึ้งมันมาต่อยเท่านั้นเอง
ระวังเด้อใครใส่เสื้อ
มันห่อนเริ่มห่อนแล้วเริ่มจะเป็นลบแล้ว
พอแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆ
มันจะเข้าคอเสื้อ
ไปดีแล้วดูนะเงียบเงียบเวลาผมอธิบาย
เพราะว่าเสื้อ
เวลาอธิบาย เวลาอธิบายอย่าคุยแทรกเดี๋ยวมันเจ็บคอนะครับอ่ะฟังดีนะเงียบเงียบก่อนนะฟังผมพูดจบก่อนเดี๋ยวท่านแย่งมาพูดแล้วผมจะเจ็บคอฟังเนี้ยเอามือกดฝาลังไว้เราจะยกเฉพาะตัวลังขึ้นอย่างเดียวอ่ะใครยกขึ้นเดี๋ยวฟังก่อนนะจะเอาลังไปทางไหนพลิกมาทางนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวพลิกมาวางเดี๋ยวพลิกลังมาวางตรงนี้เนาะจะได้เห็นนางพญาอ่ะหนึ่งสองสาม แค่ค่อยๆเบาๆเบาๆดิแรงๆค่อยๆใจเย็นๆมันตื่นแล้วพี่ไม่ใส่ถุงมือเดี๋ยวก็โดนนะค่อยๆจับหงายเลยหงายทั้งบิน
จำได้หมดละค่ะ
ใครช่วยรับมือกันดีเลย
นะโมนุ่มนวลนะ
ค่อยๆเบาๆเบา
นะโมนุ่มนวลนะโมนุ่มนวล
ๆรวงไม่ค่อยดีเหรอพี่เนาะ รวงไม่ค่อยดีเห็นไหมพี่เห็นไหม
นะโมนุ่มนวล
รวงไม่ดีด้วยแล้วก็แห้งด้วย
ถือว่ารวงเล็ก
ไม่ work
เดือนเดียว
เดือนเดียวบอกค่ะนี่
เอากักให้ผมเลยลูกเอากักมาให้พี่กักดีไหมผม ขอไว้อย่าง
31 ธันวาคม ยังไม่หอดเดือนโอ้
นางพญามันเป็นยังไง
ในนางพญารูปบาท
เนี่ยมีตัวผู้เลยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าพันธุ์ไม่ดีเห็นไหม เนี่ยพันธุ์ไม่ดีไหมอะไรมีตัวผู้ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ work อันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นวิทยาทานเนาะเพราะวันหน้ามันไม่ work แล้วนะเพราะว่ามันถ้ามันอย่างเงี้ย มันไม่ work แล้ว กล่องมันไม่นั่นแล้วก็ไม่ work พอไม่ work อย่างเงี้ยมันยังไม่ควรที่จะมีตัวผู้เลยเพิ่งเดือนกว่ามีได้ไงอ่ะยังไม่ทันอะไรมันแต่แล้วแต่แล้วเหรอ เอาจริงเพิ่งเดือนเดียวเนี่ยยังไม่ควรมีตัวผู้แล้วดูรวงขนาดเนี้ยมันก็ไม่ work
ก็ยังมีความสุขค่ะ
เพราะมันไม่มีน้ำหวานนี่
ไม่มีน้ำหวานด้วยเห็นไหมไม่สะสม
ตัวผู้ไม่ทำรังเหรอ
ใช่นางพญามันเปิดแล้วเหรออาจารย์
ยัง
ถ้านางพญาหนีมันจะไม่อยู่
ใช่ค่ะ
ผมกำลังงงว่าทำไมมันไม่มีดักแด้เลย
ห้างๆค่ะ
โอ้ได้ไม่ละ
จะรวมหมดเลย
นางพญา
บ้านผู้ใด เอา
อย่างเงี้ยอธิบายเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นกล่องที่เราใช้เป็นกล่องมาตรฐานแล้วเราลอก เราก็ตัดรวงนี่นะ ตัดรวงแล้วเรามาเซตวางได้เลยเราไม่ต้องหานางพญาด้วย เพราะมันอยู่ในกล่องเดิม
ในนางพญา
แต่นี้พอมันเป็นกล่องใหม่เราต้องหาให้เจอแล้วไปใส่ในรังใหม่เข้าใจยัง อย่างเงี้ยถ้ามันเป็นรังของเดิมของมันเนี่ยเราก็เซ็ตเราใส่เสร็จแล้วก็เสร็จเลยประมาณ10 นาทีก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไปยกไปตั้งที่เดิมรอมันขยายลงรัง
หานาง
นี่เราจะหานางพญา
ตอนนี้หานาง
เพิ่นให้พ้องว่าจังไดก่อนนะ
มันเป็นตัวยังไงนาง
อยากรู้นางพญา
นะโมนิ่มนวลนะโมนิ่มนวล
ข้างนอกทำคาถาซอยกันเด้อ
ใหญ่กว่า
นโมนิ่มนวลนโมนี่มันบินไปขอบ
ตรงนี้แหละข้างนอกนี่แบบนี้พึ่งหน้าห้องเนาะ
ยังไม่มา
มันไม่มีดักแด้หรือว่ารวงขนาดนี้ไม่มี
ที่มาหาอาหาร
ที่มันหาอาหารต่างหากค่ะ
อยู่มาได้ยังไงวะไม่มีดักแด้
ตัวใหญ่ขนาดไหน
มันยังไม่ได้กลับร่างอยู่ หาโมงแรกมันยังจะกลับร่างกันมา
เสียดาย
ห่างเนาะคือห่างๆเนาะ
ห่าง
มันมีหอนน้
ถ้าร่างบ่ห่างมันสิใหญ่ขึ้นตึงขึ้น
ำมันบ่มีน้ำหวานเลย ดักแด้ก็บ่มีเลยเป็นห่าง
แต่บ้านเฮาเอิ้นห่าง
อันนี้ไข่เต็มหมดเลยเนี่ย
ๆอ๋อหรือเพิ่งเริ่ม
เริ่มมีไข่ แต่จริงๆมันควรจะมีดักแด้แล้วเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อน มันต้องเป็นเดือนแล้วนะทำไม
กรีดเบา
เดือนเดียวเหรอเดือนเหรอถึงเดือนเหรอ
31 ธันวา
วันที่ 31
ฮะ
31 ธันวา65
1 เดือน1 เดือนกับอีก11 วัน
แต่มีน้อย
เนี่ยนี่มีตัวหนอนหน่อยๆอย่างเนี้ย
มีน้อย
คอนเดี๋ยวนะ คอนที่1 2 3 4ต้องอนุบาลหนักเลยนะถ้าไม่อนุบาลหนักไม่รอดนะครับทางนี้
บัวสวมคน
ไหนพี่จะพักอ่ะพี่พักอยู่นอกเหรอ พี่จะพัก พี่จะพักรังนี้ได้นี้ได้เดือนหนึ่งแล้วเหรอเดือนหนึ่งไม่น่าจะได้ว่ะสภาพรวงไม่น่าจะถึงเดือนเลย นี่ถ้าผมเห็นมันสร้างเดือนผมปลดระวางมันไปตั้งแต่ คือปกติเดือนมันต้องมีนี่นะ
ตอนไปล่อเนี่ยมันเข้า31 ธันวา
พี่มันยังไม่มีดักแด้เลยนะมันมีแต่ไข่อย่างเดียวอ่ะ
เพิ่งรอบอ่ะ
สภาพมันไม่โอเค เนี่ยไข่นางพญาทางนั้นเลยเนี่ยไข่เล็กๆเนี่ยไข่นางพญาทางนั้น แล้วต้องแยกนะเวลาเซ็ตลง
ไข่เล็กๆขาวๆนั่นเหรอ
ค่ะขายนางพญา
อัดอาหารให้หนักเลยนะไม่งั้นหนีรังนะเนี่ยเพราะมันไม่มีดักแด้ไม่ห่วงหรอกมีแต่ไข่
อ๋อต้องเอาน้ำหวานเติมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
น้ำหวานก็ไม่มีด้วย
ๆขุนมันธรรมชาติ
ปกติมันต้องมีดักแด้แล้วถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีดักแด้แล้วเนี่ย ไข่ทางนั้นเลยเนี่ยไข่สามดวง